แรกก่อน จุดแรกคือจุดที่ผมหาให้ นี่นะครับ ผมมีเทปยาว 40 เนาะ ตัวนี้ ตัวนี้ เขาใช้เทปเนี่ยดึง ดึงลงไปนี่ เดี๋ยวเล็งฮะ 40 เมตร แต่ถ้าเป็นของผมนะ ผมจะดึงทีละ 10 10 ปุ๊บผมจะปักเลย 10 ผมจะปักเลย ปักเลย ปักเลยครบ 40
10 เมตร 10 เมตร 10 เมตร
ครับ
จนครบ
แล้วทีเนี้ยมันจะมีหลักเหล็กกับหลักไม้
จุดกันแหละ
มันจะกู้กันจริง แต่หลักเหล็กอะจะอยู่ระหว่าง 20 เมตรครับ คือจะอยู่หัว กลาง
กลาง
ท้าย แต่ไม้จะอยู่ทุก 10 ไม้อยู่ทุก 10 เสร็จนี่ปุ๊บ เขาจะมาดึงตรงนี้ ทีนี้เหมือนกัน มันจะสลับเหมือนกัน
มันจะได้ถ้วยเหมือนกันหมด
ครับ มันก็จะเป็นแนวนี้
ทำเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ
ว่าแกนหลัก
มันจะเอาร่องกะ
เนี่ยครับ
นี่เขาร่องอี้แหละ เอาขึ้น
ร่องนี่ครับ อ๋อ พอผมเล็งละ มันเป็นป่าที่โอเค ได้อยู่ นี่ปุ๊บ เอาแบ่งหกคนเนาะ รวมผมหกคน หลังจากนั้นเราจะซอยย่อยมันครับ ซอยย่อยมันก็คือผมมีเทปสองอัน ดึง แถวหนึ่งเนี่ย แถวบนเนี่ยต้องมีสามคน แถวนี้ก็ต้องมีสามคน จับคู่กันดึง ดึงมา ดึงมา 10 10 มาจนกัน มันจะได้ 10 คูณ 10
คือเป็นมุมฉาก
ครับ เอาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับ 10 คูณ 10 10 คูณ 10 นี่ เสร็จนี่ปุ๊บ เราจะมาเริ่มหัวนี่ใหม่ พอดึงไป ดึงไป จะถึงกลางนี่ปุ๊บ อย่าลืมว่าต้องมีเหล็กครับ เป็นเหล็ก แบบนี้ สุดท้ายมันจะเต็มนี่ครับ เป็น 16 บล็อก 16 บล็อกน้อย สี่งาน เท่ากับ 1 ไฮ่ นี่เหล็กจะอยู่ เหล็กจะอยู่สลับกันตลอด แต่ผมจะเอิ้นบล็อกไว้ว่าเหล็กใส่เหล็กใส่ไม้อีกเนาะ ตอนนี้เราจะวางแปลงให้ได้อีกก่อนครับ เรื่องเก็บต้นไม้เดี๋ยวเอาไว้ทีหลัง นี่เป็นขั้นตอนแรกอยู่
โอเค
มุดแปลงเขาเนี่ยมันจะหันหน้าขึ้นมา นี่คือหัวแปลง นี่คือท้ายแปลง คือป่อขีดหน้านี่เสมอ ห้ามขีดหมุนนี่นะ ห้ามขีดหมุนเด็ดขาด
ขีดตังดอย
คือเอาเนี่ย
ขีดตังบนดอย
วางตังเหนือนี่ เหนือต้นไม้เนี่ย วาง ขีดหื้อเปียง เห็นก่อ นี่ครับ ขีดหื้อเปียง ขีดนี่ปอละ บอกหันเนี่ย นี่นะ ถ้ามันเอียงอย่างนี้ คือเอียงไปตัวมัน ถ้ามันแตกกิ่ง สมมติต้นนี้เป็นต้นใหญ่เนาะ สมมติมันได้ ถ้าไม้เนี่ย มันเต้าอี้ เต้าข้อนี่นะ คือขีดข้อเนี่ย ผมจะเอาต้นเดียว แต่ถ้ามันเลยขึ้นไปอะ คือขีดสองอัน
มันมีสองง่าม
จะเอาไปสองนาง
ต้องขีดตึงสอง
สองนาง
ทำ
ขีดตรงโซ่ซื่อนี่นะ
ครับ ขีดหื้อหมดไปทีละบล็อก
บล็อกนี่
สมมติบล็อกน้อยที่เราแป๋งซอยย่อยนี่นะ ขีดหื้อหมดก่อน แล้วก็ไปทางขวา พอขีดนี่หมดปุ๊บไปทางขวา
ขีดกับเก้าใหญ่
พอเราแป๋งไว้นี่เหรอ
เพราะมันบ่แป๋ง
เต้าผมก็เอาไป
เอามาอี้ว่ะ
เอานิ้วกลาง
เอา
ต้นใด
หัวพอ
หวบ เอานิ้วกลางปอเนี่ย หวบ ถ้ามันอ้า ถ้ามันแน่น เอา แต่ถ้ามันหลวม หลวมลงเลย บ่เอา
นี่นะครับ ต้นใหญ่บ่ดึงบ่ ต้นใหญ่มันสูงล้ำไป ผมมีกล้อง ผมจะส่องเอง ผมจะบอกเองว่าเขาสูงเท่าไหร่ คือปอดึงขึ้น ดึง มันสุดนี่นะครับ คือหมุน จะมีล็อกออกมา ดึง สุด หมุน
โอ้ สูงได้อีก
เราจะเล็งขึ้นว่า สูงต่ำได้เนาะ
เม็ด เม็ด เม็ด
ว้า
ผมจะเล็งให้ปลายไม้วัดเนี่ย ตรงกับใบสุดท้ายของต้นเนี่ย ผมจะเล็งวิธีอ่านนะครับ ก็จะอ่านเลขนี้ มันจะมีเลขหลัก 6.3 6.4 6.5 6.6 แต่เขาจะเอา มันเป็น 6.6 m นี่เนาะ เขาจะเอาเลขที่มันอันเนี้ยเปียง
6.6 m แล้วก็
เอาเลขที่เปียงที่สุดครับ 4 มาเติมแทนตัว m เป็น 6.64
เดี๋ยวปอจะ
ปอเล็ง
เออ ปอจะเล็ง
เล็งให้ผมนะ
ว่าปลาย
ปลายไม้กับปลายต้น ก็ต้องเล็งให้
ปลายต้น คือปอว่าปลายใบสุดท้าย
ครับ ดูว่าต้นใดมีช็อค ต้นใดมีช็อค ทุกต้นเหมือนกัน ในแปลงเนี่ย เนี่ยไปเหมือนกัน เนี่ยต้นไปเหมือนกันหมดเลย
ผมตอกเล็กนะ ผม บนหนองไม่ก็
วิธีตอกนะครับ ตอกเหนือช็อค 1 คืบ คืบเตะไปเลย ประมาณเอาก็ได้ ประมาณสักคืบ
1 คืบ
ตอก ประมาณพอละ เอามือดึงออกได้นะ
เดี๋ยว
แล้วเอาแท็กมาร้อย ดึงมา วิธีร้อย ให้เหลือนี่ไว้ครับ บ่ต้องมัดจ๋มนี่นะ ให้เหลือไว้
นี่ได้
ให้เหลือไว้ แต่มัน เพราะว่ามันต้นไม้มันใหญ่อะ มันกินตัวนี้
อ๋อ มันจะยืด มันจะยุบเข้าไปทางไหน เอาห้อยไว้
ช็อคมีตางไหน หันหน้าป้ายมาตางนั้น หันหน้ามาตางขึ้นบนเนี่ย หมดเลย มันจะหันหน้ามาบนหมดเลย ช็อคมีไหนวัดตี้หั้นครับ ดูหน้าขาวนะครับ หัว หวบ หวบซื่อช็อคเอ๊ะ เล็งซื่อๆ ผมประกำ ไอ้นี่กำเนี่ยเนาะ เล็งมาหวบ นี่แบบนี้ อันเนี้ยซื่อไหน
จุดหันมา มีจุดปะจุดห้าเนาะ
จุดเอา จุดเอา เนี่ย ซอยหน่อย เอาหมดเลย เอาหมดเลย เอาละเอียดเลยครับ
เจ้า
67.2 เนาะ เนี่ยก๋านบนลงลุ่ม สับช่องลุ่มขึ้นบนนี่ สับไปสับมา ถ้าเฮาตี๋ขึ้นตี๋ลง ตี๋ขึ้นตี๋ลงเนี่ย จ๊า จ๊ามา พวกคนดึงมาความสูงในต้นแบบนั้น โอเค พอโอเค ไว้นี่ก่อน เออ ลืมบอกไป มาถึงต้น อ่านแท็กก่อนนะครับ อ่านแท็กก่อน ต้นอะหยังบอกผม ถ้าผมดูแล้วมันแม่น ผมก็จะบอกเป็นจื้อภาษาไทย ถ้ามันบ่แม่น ผมก็จะบอกจื้อที่มันถูกต้องนั่นแหละ